สวัสดีครับพี่น้องทั่วประเทศทั่วโลกครับ บรรยากาศยามค่ำคืนครับ หลังฝนตกพี่น้อง <coughs> หลังฝนตก ประมาณตอนนี้ก็ประมาณทุ่มพี่น้อง ฝนก็เซา รถก็เริ่มซาแล้วพี่น้อง รถลาก็เริ่มบางแล้วครับผม บ่ติดบ่แน่นพี่น้อง ช่วงเย็นครับผม ฝั่งธนนะครับ บรรยากาศยามเย็นประมาณ 1 ทุ่มนะครับผม 1 ทุ่มโดยประมาณ ณ ตอนนี้พี่น้อง บรรยากาศบนท้องถนนนะครับ โซนของฝั่งธนนะครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับบรรยากาศ ยามค่ำคืนพี่น้อง รถลาก็เริ่มบางตาแล้วครับผม เพราะว่าน่าจะเข้าบ้านกันพี่น้อง เข้าบ้านกันหมดแล้วนะครับผม อากาศดีแล้วนะครับ ประมาณ 1 ทุ่ม ยังไม่มืดดีเท่าไหร่นะครับผม